ครับ กราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ สิบหก สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งกราบสวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูลแม่สี Uc พระโคซิ่งเลยกราบสวัสดีแฟนทางกลุ่มซื้อขายงัวราคาถูกเหรียญและกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองที่ผมได้มารีวิวใหม่ครับพี่น้องครับก็ยังมีพี่น้อง เอฟ ซี งงอีกครับพี่น้องครับ ว่าเปิดชุดเดียวมั้งครับชุด สามหมื่นแปดพัน นี่ครับผมที่เปิดในชุดเดียวไปก่อนนะครับพี่น้องครับคลิปนี้ครับ นี่ครับเป็นแม่แยกลูก สูงร้อยยี่สิบห้าบวกลบสองรุ่นทองครับพี่น้องครับเคยได้ลูกมาแล้วสองโต เป็นไทยติดเล่ครับพี่น้องครับ นี่ครับบอกกันตรงๆไปเลยบ่มีมงเมียดครับพี่น้องครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นแม่ลูกผู้ลูกตัวที่สามลูกอายุสองเดือน อันนี้ก็เป็นไทยกลางแน่บ้านเฮาพาเล่ครับพี่น้องครับ เขาเล่ก็ดีเป็นประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ แม่น้ำนมดีครับพี่น้องครับแม่ก็สดๆครับพี่น้องครับ นี่สามตัวผ่านไปแล้วครับพี่น้องครับ นี่ขึ้นมามั่งมังนี่ครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นตัวเมียอายุสิบเอ็ดเดือนบวกครับพี่น้องครับ สูงดีเมตรสิบบวกนี่ครับ ติดเล่กันครับตัวนี้ครับกับตัวผู้อายุเก้าเดือนครับยางคู่กันนี่ครับ นี่ครับสำหรับงัวหาตัวนี่มองเอาเลยครับพี่น้องครับสามหมื่นแปดพันบาท ส่งฟรีให้อีกสองร้อยกิโลเมตร หรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ ถ้ามันบ่ไกลกันหลายจะยุ่นยวนให้กันครับพี่น้องครับบ่ได้คิดเพิ่มมีอย่างเด้อครับพี่น้องครับแต่ว่าถ้ามันไกลกันหลาย ก็ต้องซอยค่าน้ำมันทั้งคอกน้ำครับพี่น้องครับนี่ครับผมอยู่ไทยเห็นเป็นอิสระที่สุดครับพี่น้องครับ ตัวผู้กันยางไปอยู่นี่ครับ ไทยเป็นธรรมชาติที่สุดครับบ่มีผูกบ่มีโยงบ่มีคอนเทนต์ครับพี่น้องครับ นี่ครับ คุ้มค่าแน่นอนครับพี่น้องครับ งัวหาโตนะครับพี่น้องครับงัวหาโตแค่สามหมื่นแปดพันบาทครับมองมองขายเลยเลยครับพี่น้องครับ ครับตัวเมียครับไปลูกไปออกไป นี่ครับสดสดบดบ่มีครับพี่น้องครับ ครับท่านใดที่สนใจก็โทรมาครับศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องครับ กฎกติกาทั้งข้อกะว่างไว้เช่นเดิมครับพี่น้องครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกัน อย่าโทษความสาใจครับพี่น้องครับมักอีหลีกะจังโทษมาปิด ทางคอกสีจะส่งให้ครับพี่น้องครับมีรถจะส่งตลอดเวลาครับพี่น้องครับ ครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับทางคอกเปิดแบบว่าต่ำทุนไปเลยครับพี่น้องครับแต่แม่นตีทุนมานี่ กะบ่ได้ครับพี่น้องครับเพราะว่าสาเหตุที่ขายราคานี่เลยบ่แม่นงัวเสียได้ครับงัวดีเด้ครับสาเหตุที่ขายราคานี่เลยก็ยังผมนำเรียนไปหลายๆคลิปขายงัวร่วมชุดร่วมกลุ่มออกได้แล้วขายงัวเนื้อออกได้เนี่ยผมมีเปิดตามทุนไปเลยครับพี่น้องครับ เพราะว่าทั้งเฮาบ่ได้เอากำไรหวังผลกำไรอย่างมากมายครับขายแบบแบ่งปันขายกันไปโดนๆซัวลูกซัวหลานครับพี่น้องครับ นี่ครับงัวตัวละเจ็ดพันกว่าบาทครับเฉลี่ยแล้วครับพี่น้องครับเอาไปเลี้ยงได้กับบ่ขาดทุนหรอกครับพี่น้องครับถ้าบ่ตกน้ำสางตายเว้ากันแบบ ความเป็นจริงครับพี่น้องครับเอาเงี้ยเอาหยังให้เพิ่นกินครับเรากินบ่บ่หลายพร้อมครับพี่น้องครับ เนี่ยหญ้ารถยูนึงก็กินอิ่มแล้วงัวหาตัวครับงัวพันนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับผู้เมียแม่ลูกผู้แล้วก็แม่แยกลูก งัวหาโตสามหมื่นแปดพันครับพี่น้องครับมองเอาเลยเด้อครับพี่น้องครับซื้อได้ให้ซื้อคุ้มค่าแน่นอนครับพี่น้องครับ ครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันนะครับ นี่ครับหวังว่าสิบ่งงนะครับคลิปนี้ครับ เพราะว่าบางที่คนเฒ่าคนแก่ติดตามทั้งช่องก็หลายครับพี่น้องครับ ถ้าไทยไปหลายๆหลายๆชุดหลายๆโคมก็ก็งงกับสับสนบางที่ผู้ไทยเองก็ยังงงสับสนอยู่ครับ นี่ครับ งัวหาตัวครับพี่น้องครับเอาไปเลี้ยงยังไงก็บ่ขาดทุนหรอกครับพี่น้องครับ ผมกล้าค่ากล้าการันตีเลยครับพี่น้องครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับลงรถได้บ่อายคนแน่นอนครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรศัพท์อีกทีนึงนะครับท่านใดสนใจ แม่ลูกผู้แม่แยกลูก งัวสาวสิบเอ็ดเดือนงัวผู้เก้าเดือนบวก รวมทั้งหมดหาตัวนะครับพี่น้องครับสามหมื่นแปดพันบาท ก็โทรมาเบอร์โทรศัพท์ผมศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตาขอโอกาส จากพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ให้ทีมงานเฮาได้รับใส่น้ำแน่ครับพี่น้องครับลองซื้อน้ำทีมงานเฮาเมืองแน่ครับพี่น้องครับว่ามันเป็นคืออย่างผมบอกอีหลีบ่ครับพี่น้องครับแล้วก็อีกอย่างก็ ใครขอโอกาสพ่อแม่พี่น้องได้เข้ามาติดตามทางช่อง YouTube ของเราแน่ครับพี่น้องครับเข้ามาเมืองคลิปให้น้ำแน่เพราะว่าคลิปเฮา ท่านได้ดังบ่มีคอนเทนต์กะคนติดตามก็ยังท่านได้หลายคนเมืองคลิปก็ยังท่านได้หลายครับพี่น้องครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ